มาวันนี้เราจะมารีวิววิธีประกอบนะคะ Mototec บาร์ยาวเสริมมอเตอร์ไซค์นะของ บี เอ ศูนย์ สาม นะคะ เพราะว่าลูกค้า หมุนออกมาไม่เป็นนะคะเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือประกอบแล้วนะคะ ข้างหนึ่ง ก็คือต้องขันน็อตตรงนี้ออกมาก่อนนะคะนี่ น็อต น็อตในกล่องเขาจะมีตัวนี้มาให้นะคะ ตัวประแจอันเล็กเนี่ยเอาไว้ขันน็อต แล้วก็ประแจอันใหญ่ เอาไว้ขันน็อต น็อตใหญ่ตัวนี้นะคะ เขาจะมีอุปกรณ์มาให้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะติดตั้งอ่ะ ให้นั่งประกอบก่อนนะคะ ไม่งั้นน็อตตรงนี้มันจะหายไป อ่ะ มาดูอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ยังไม่ได้เอาออกมา เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะคะ เราก็ขันให้มันหมุนเป็นเกลียวอันนี้ไปก่อนเลย เอาด้านนี้ ใส่เข้าไป ตรงนี้ เดี๋ยวมันหาย เนี่ย เห็นไหม พอแค่ใส่เข้าไปปุ๊บ กำลังจะหมุนเลย อ่ะ เสร็จแล้ว เนี่ย สองข้าง สองข้างก็จะออกมา เป็นแบบนี้ เนี่ย แล้วจะเอาขนาดไหน จะเอาขนาดไหนก็ยืด ยืดมันออกมา แล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะคะ ขันน็อตเข้าไป เนี่ย เห็นไหม แค่ขันน็อตเข้าไปข้างเดียวอ่ะ มันก็ล็อกแล้วทุกคน มันก็ล็อกแล้วเนี่ย แค่ขันน็อตเข้าไป โอ้โห เขาทาน้ำมันมาแบบ ลื่นติดมือ อืม อยากให้มันปรับได้ระดับไหนก็ แล้วก็ขันน็อตเข้าไป มันจะมี เนี่ย มันจะมีหัวของมันอยู่นะคะ ไม่ต้องงงว่าใส่ยังไง จะมีหัวของมันอยู่ เอ้า เนี่ย ถึงบอกว่าต้องนั่งประกอบไง ใครไปยืนประกอบเรียบร้อยเลย น็อตกระเด็นหายแน่นอน นั่งประกอบเถอะ อืม เนี่ย มันก็จะไม่ออกมาแล้ว ส่วนฝั่งนี้จะเอายาวประมาณไหน นี่มันยาวออกมาได้แบบอย่างนี้เลย แล้วก็ขันเข้าไปเหมือนเดิม มันต้องขันนะ ไม่งั้นมันก็จะหมุนไปหมุนมานะคะ เวลาขี่มอไซค์อ่ะ ใครประกอบเสร็จแล้วลืมขันน็อตอ่ะ เนี่ยมันก็จะหมุน ลื่น <laughs> มือโดนน้ำมันเมื่อกี้ลื่นเลย เนี่ย โดนน้ำมันตรงนี้ลื่นแบบ <laughs> อืม อ่ะ เสร็จเรียบร้อย เนี่ย พอติดตั้ง พอติดตั้งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ บาร์มอเตอร์เทค เนี่ย ติดตั้งกับกระจก รูกระจกมองข้าง เนี่ย